ดีค่ะ FC นะคะ วันนี้แอดมาติดตามช่างจรวดที่งวดที่แล้วนะคะ ที่แอดได้ลงคลิปที่มาเอ่อบวงสรวงพญานาคองค์ดำนะคะ เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม ช่างบอกว่าฝันว่าเห็นพราหมณ์นะคะ 9 องค์นะคะ เดินเป็นวงกลม แอดก็ตีเลขฝัน 90 กับหัวเป็น 60 นะคะ FC วันนี้มาติดตามความฝันของช่างจรวดนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเอ่อทำฐานของพญานาคองค์ดำนะคะ แสนสิริจันทราที่นี่เดี๋ยวเราติดตามพูดคุยกับช่างนะคะ เป็นยังไงบ้างสำหรับความฝันงวดนี้ งวดวันที่เท่าไหร่นะพี่เพชร
งวดวันที่หนึ่งมิถุนา
วันที่ หนึ่งมิถุนายนนะ
หกเจ็ด
หนึ่งมิถุนาหกเจ็ดตอนนี้ตามความฝันของช่างแล้วใช่ไหมคะ
ตามแล้ว
ช่างฝันแล้ว
ฝันแล้ว
ฝันดีด้วย
ฝันดี
งวดที่แล้วเป็นไงเก้าศูนย์หกศูนย์
เต็มเต็ม
เต็มเต็มๆเลยเนาะ
ใช่ งวดนี้อย่าลืม
บนล่าง งวดนี้
ตามช่าง
ตามชี้ไป
ตามช่าง
เออ
จรวดอีก ต่องวด ช่างไม่เคยผิดนะ ไม่เคยถูกเอ้ยไม่เคยผิดไม่เคยพลาดนะ ถูกตลอดแต่ไม่ แต่ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้บอก ถูกตลอดนะช่างอะแต่ไม่ค่อยได้บอก
อืม
ไม่ค่อยจะ
ส่วนมากจะเป็นความฝันล้วนๆอ๋อ
ใช่ ถูกตลอดไม่ค่อยได้บอก ไม่ค่อยได้ออกคลิป
อืม มาติดตามตลอด
ต้องจี้ต้องจี้ ต้องจี้
ต้องจี้ <laughs> ถึงขั้นต้องจี้เลยนะ <laughs> เอ๊ะ อย่างนี้เขาเรียกปล้นตัวเลขหรือเปล่าบ่าวศักดิ์
ใช่ครับผมปล้นตัวเลขเลยครับปล้นด่วนเลยครับผม
ปล้นตัวเลขเลย ปล้นด่วนเลยเนาะ
ปล้นในหน้างานเลย
ได้คลิปหรือยัง
ฮะ
ได้คลิปหรือยัง
ผมได้ไปแล้วเดี๋ยวจะเอาอีกอยู่วันนี้
เอาอีกใช่ไหม
เผื่อแกย้ำตัวเลขแบบเผื่อไปฝันเพิ่มอะไรอีกนะ
อือหือ
เผื่อปู่มาย้ำตัวเลขอีก
เห็นว่าฝันวันวันพระด้วย
ใช่ครับผมไฟมันพาครับ
อืม วันนี้หน้าใสเนาะ
ฮะ
วันนี้หน้าใสเนาะ
เป็นเป็นเพราะกล้องหรือเปล่า
อ่ะ YouTube หลายท่านเลยนะคะ วันนี้มาติดตามช่างที่จะมาถามความฝันเป็นยังไงบ้างอือฮึติดตามช็อตเด็ดแล้ว
ถามวันนั้นวันนั้นถามตรงนี้แหละ แล้วก็ตอบตรงนี้แหละเลขออกเก้าศูนย์หกศูนย์นี่ ช่องคนมีฝัน
ได้หลายช่องเลยใช่ไหม ติดตามหลายช่องเลย
ได้คนมีฝันช่องหนึ่ง
บ่
แล้วก็ได้อีกหลายช่องอยู่
อืม
ก็มาถามตรงนี้เนาะก็ตอบตรงนี้ ถามถามมาถามตรงนี้ตรงๆก็ตอบตรงนี้ตรงๆ
ย้ำความฝันงวดที่แล้วฝันว่า
ฝันมันมีพราหมณ์เก้าเก้าองค์อะเดินเดินวงกลมรอบนี้ แล้วคนมีฝันก็ไปตีว่าเก้าศูนย์หกศูนย์
ก็วงกลมก็เป็นศูนย์เนาะ
ครับ
ว่าไหมพี่เพชร
ใช่
วงกลมก็เป็นศูนย์
กลมๆก็ศูนย์
เก้านี่ก็ไม่ต้องตีเนาะนับเป็นคนเลย
เก้าก็เก้าอยู่แล้ว
เก้าอยู่แล้วเก้าคน
เป็นพราหมณ์ใช่
เก้าคนหรือเก้าองค์
พราหมณ์เรียกองค์หรือคนนะบาปศักดิ์
ไม่ทราบน่าจะองค์หรือเปล่านะ
เราต้อง อืม ต้องถาม FC แหละ
พาม
ผู้รู้เนาะ
ครับผม
ว่าพราหมณ์มาเดินวนนี่แหละ ตอนที่เทเทตอหม้อนั้นนะ
อืม
อือฮึเทฐาน
ครับ แต่พอวันเสร็จ พอเสร็จ พอวันนั้นออกหวยออกสองวันก็ฝันว่ามีมีแม่แม่ชีหรือ คนแก่ใส่ชุดขาวอะเหมือนพ่อพ่อแม่ขาวแหละนั่งล้อมวงอยู่ตรงนี้แปดคน
อืม
นั่งกินคนแก่ คนแก่น่าจะมีเก้าอะ คนแก่เก้าแปดคนก็น่าจะแปด
แปด
แต่นั่งวงกลมกินหมากพลูด้วยกันเก้าแปดศูนย์หรือเปล่าไม่รู้
ก็จะศูนย์
ครับผม
ต้องคนมีฝันและตีแม่น
อืม
นั้นคนมีฝันและตีเก้าศูนย์หกศูนย์
อืม นั่งล้อมวง
น่าคิดเนาะ
นั่งตรงไหนพี่นั่ง
นั่งล้อมวง
ล้อมตรงหน้าองค์ปู่นู่นอ้อมโต๊ะที่จะไหว้
หน้า
อืม
ที่ FC เขาส่งเงินมาแก้บนอ่ะ ได้เลขหกศูนย์อ่ะว่าปู่ไปบอกอ่ะ
อืม
ที่มาร่วมสร้างห้าร้อยแล้วก็สู่ของเซ่นไหว้ห้าร้อย
แม่ชีนี่ได้ได้โกนผมไหมพี่
ไม่ได้โกน
หรือว่าเป็นพราหมณ์เป็นชีพราหมณ์อย่างเงี้ยป่ะ
เป็นชีพราหมณ์เราแหละไม่ได้โกน
แปดคน
แปดคนนั่งล้อมวงกินหมากพลูกิน
อืม
อย่างมีความสุขอะ
ครับ
เอ๊ะ
ว่ามา มามารอบก่อนมาไม่ทัน มารอบหลัง
มีศูนย์อีกไหมนะ
กลมก็ศูนย์เนี่ย
ก็นั่งล้อมวง
วงกลมเนาะ
วงกลมก็ศูนย์
แต่เป็นแปดแต่ว่าแต่เป็นแต่เป็นคนแก่หมดเลยนะ
แต่แปดนี่ก็คือแปดคน
อืม
คนแก่คนแก่เพราะเก้าหรือเปล่า
เก้าแปดศูนย์
เก้าแปดเก้าแปดศูนย์
นั่งล้อมวงกินแม่คนแก่เก้า
เอางวดที่แล้วว่าฝันว่าพระล้อมวงเหมือนกัน
ไม่นั้นเป็นพราม
พระก็เก้า
เป็นพรามจงกระเบนเดินเดิน
อ๋อ พราหมณ์
เดินวนนี้วนวนต่อหม้ออะ
นั่นก็เก้า
เก้าใช่ ก็
วงกลมก็ศูนย์นี่ก็แปด
เก้าศูนย์เก้าศูนย์แล้วก็หกศูนย์ตัวเดียวกันก็ที่ขึ้นไว้ในจอวันนั้น
อืม
ก็มีคนถูก ก็ก็ดีใจถูกหลายคนอยู่ แล้วก็ชาวบ้านที่ถูกที่มาดูหนังดูละครกลางคืนอีกเขาก็ถามว่าได้เลขอะไรก็ จริงๆชอบเก้าหนึ่งนะแต่ว่าเลขดังเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่ดังทุกงวดดังทุกงวดทุกงวดแต่งวดก่อนชอบเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแต่มาหนึ่งหกก็เลขเดียวกัน
อืม
ก็ได้อยู่ แต่รอบรอบที่แล้วเลยเก้าหนึ่งดังมากไปก็เลย ชอบเก้าศูนย์เลยได้ได้หกศูนย์เมื่อเช้ามีมีคนโทรมาจากแถวนครพนมแหละว่าได้ปูไปบอกได้หนึ่งหกศูนย์
อืม
ชื่อแม่อุไร
ครับ
วันที่ยี่สิบสี่จะโอนตังมาร่วมสร้าง
อืม
อันนี้ไม่อุไรทักมาเมื่อคืนประมาณสองทุ่ม
ครับ
ดูคลิปบ่าวศักดิ์
อืม ครับผม
ครับ วันที่ยี่สิบสี่ยี่สี่มาร่วมสร้างครับ ว่าได้หนึ่งหกศูนย์ตรงตรงเก้าใบ
อืม
คือแม่อุไรอยู่ในโทรศัพท์
หกศูนย์นี่เป็นเลขเลขท้ายสองตัวใช่ไหมคะ
ถ่ายสองตัว
เลขท้ายสองตัว
อ๋อ เลขท้ายสองตัวนะ
ครับ วันว่าปูไปบอก แต่แต่วันวันที่เทนั้นนะมีงูสิงได้แหละสีดำๆอะแล้วเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็เดินเดินแล้วก็หายไปนู่นงูมันเลื้อย
อืม
มันงูเฝ้าดูอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่แปลกเวลาจะทำอะไรปุ๊บแดดจะครึ้มนะ
อืม ใช่ครับ
จำได้ไหมวันนั้นที่เราจะทำ
อืม
พิธี
เทตอหม้อเทฐานอะแต่ก็ครึ้มวันนี้ว่าจะเทคานอีกก็ครึ้มอีก
ก่อน ก่อนวันงานร้อน
ร้อน
ร้อนมากเลยนะครับ
ร้อนร้อนมากเมื่อวานเนี่ยก็ร้อนมาก วันที่ยี่สิบเมื่อวานร้อนมาก วันนี้ยี่สิบเอ็ดว่าจะมาพาทีมงานมามาเทคาน
ครับผม
ก็ครึ้มเอ๊ะจนเช้าครึ้มฝนตกเหมือนเหมือนทำอะไรเขารับรู้ตลอดเนาะ
อื
นี่เป็นความเชื่อเนาะความศรัทธาแต่ละบุคคล
ครับผม
แต่ที่ผมสร้างคือสร้างไว้เพื่อหนึ่งให้มีโชคลาภการงานแล้วก็
อืม
เจ็บไข้ได้ป่วยจะไม่ไม่คือไม่มีโรคอะ่ะ
ครับผม
ให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีงานเข้าตลอด แต่ถ้าทางโชคลาภก็ต้อง แล้วแต่บุญอีกแต่ละคนเนาะ
ครับผม
ใครที่บุญบุญเยอะด้วย สร้างบุญไว้เยอะ ปู่ท่านก็เพิ่มบุญไปอีกบารมีก็ถูกเยอะเหมือนช่องคนมีฝันบอบสักแล้วก็เพชรพารวยแล้วก็
อืม ครับผม
รอยซับมีบางท่านที่ถูกแล้วก็โทรมา
ครับ
ครับ ก็ดีใจ
อืม
แต่งวดงวดที่แล้วยอมรับว่าเข้า
หลัง
<laughs> เข้าศูนย์นี่แหละ ยืนตรงนี้แหละมาสัมภาษณ์ตรงนี้นี่ <laughs> โอ้
เอ๊ะถ้าได้ดูก็ได้โชคได้
ถ้าใครได้ดูช่องคนมีฝันรอบที่แล้วนะ
อืม ตังเลยเนาะ
โอ้ขึ้นมา
แต่ว่าติด
แล้วหก
ติดขึ้นบ้านใหม่
ฮะ
ถ้าไม่ติดขึ้นบ้านใหม่นี่เต็มเต็มเลย
ที่ที่มันใหม่เนาะ คนจะถูกเยอะ
ค่ะ ก็ไม่ได้สรุปเลขให้โค้งสุดท้ายด้วยวันนั้น
ครับ แต่นี้ก็ถูก ถูกทั้งหมู่บ้านนะ
อืม
ถูกทั้งตำบลมั้งนี่
อืมทั้งหมู่บ้าน
เพราะว่าเพราะว่าเขามาดูดูหนังด้วยวันวันที่ฉายอะ่ะ
ครับผม ครับผม
เขาก็มาดูเต็มนี่แหละปูเสือปูอะไรดูเขาก็ถามเลข ว่าเก้าหนึ่งก็ชอบแต่ชอบเก้าศูนย์เพราะว่าเก้าหนึ่งดัง
ครับ
เก้าศูนย์หกศูนย์ว่างี้แล้วเลขอาจารย์ที่มาลงวันที่หกก็หกศูนย์ด้วย แล้วก็หนึ่งสามเจ็ดมีก็ถูกหลายคนหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสาม
อืม
อาจารย์แมวที่มาลงเลขวันนั้นน่ะห้าตัวไม่ผิดสักตัวหนึ่ง
อืม
อืม
หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามที่เขาไปกลับเล่นแล้วก็ศูนย์หก
แล้วก็ศูนย์หก
ครับ
ห้าตัวไม่ผิดแม้แต่ตัวเดียว
หนึ่งสามเจ็ดนี่เป็นเลขท้ายสามตัวเลยเนาะลอตเตอรี่เลย
สามตัวเออเลขเลขท้ายสองตัว
ครับ
อืมก็เป็นปาฏิหาริย์นะ
ค่ะ
เราก็ไม่
หลังจากที่วันนั้นทำพิธีเสร็จนะคะ พี่ได้มีความรู้สึกว่ามีอะไรไหมมีฝัน
มีมีแต่ฝัน
มีอะไรแปลกๆไหม
ก็มีหนึ่งที่ที่เราสัมผัสได้หนึ่งเวลาจะทำนี่ปุ๊บแดดจะร่ม
อืม
เวลาที่จะมาสร้างแดดจะร่ม เวลาจะทำพิธีขอเลข
ครับ
ฝนก็หยุดตก แล้วแดดก็จะร่มตลอดเหมือนวันเนี้ยปกติจะถ่ายทำไม่ได้แดดจะเปรี้ยง
อืม
แต่พอจะทำปุ๊บแดดจะร่ม เนี่ยมันมันมีความ
อืม
แล้วเวลาจะสร้างทีไรปุ๊บตอนเช้ามาต้องมาเจองูอยู่บริเวณนี้ก็เป็น
อืม
เป็นเรื่องแปลกงูงูเป็นงูสิงเนี่ย
ครับผม
งูดำเป็นงูสิงที่มาเรื่อยๆเหมือนมาดูเรียกว่าอยู่ตรงนี้พงไม้เนี่ยเวลาเรามาจับปุ๊บจะมีงูเลื้อยออกจากนี้ไปแล้วก็ลงน้ำ
ครับ
แล้วน้ำจะเป็นบ่อน้ำ
อืม
มันก็เป็น เป็นเป็นเรื่องแปลกที่เราแบบไม่ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน เนี่ยพอเราพอจะสร้างปุ๊บไหมแดดร่ม
ครับผม
มันเหมือนทำให้เราร่มเย็น
อืม
จะเป็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ครับผม
เราก็ไม่รู้ มันเป็นปัจจตังรู้ด้วยตัวเอง ใครไม่สัมผัสก็ไม่รู้
อืม
แต่แต่เราได้สร้างแล้วมันก็มีความสุขอะก็ก็ถึงเราจะเดินช้าแต่เราก็เดินไปเรื่อยๆเราไม่ได้หยุดการสร้างเรากระโดดไปที่สามปีปีเจ็ดศูนย์พฤษภาเจ็ดศูนย์น่าจะฉลอง
ครับผม อื ม
เจ็ดพฤษภาปีเจ็ดศูนย์
ปีเจ็ดศูนย์
กับศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นี่แหละ
สามสามปี
ครับผม
ก็จะเราไม่ได้ทำเพื่อแข่งขันกับใครเนาะ
ครับผม
เราทำไปเรื่อยๆตามกำลังศรัทธาแล้วก็ FC คนไหนที่อยากร่วมสร้างก็ห้าบาทสิบบาทก็ได้ หรือท่านไม่มีทุนทรัพย์ก็สาธุด้วยกัน ก็ได้บุญด้วยกัน
ครับผม
ครับ สร้างสิทธิ์สิทธิผลครับ
สร้างเสร็จสามปีฉลองนะคะเนาะฉลอง
วันที่เจ็ดวันที่เจ็ดปีเจ็ดศูนย์นั่นแหละ
วันที่เจ็ดปีเจ็ดศูนย์
ครับผม
ครับ
อย่าลืมเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดน้ำเด้อค่ะ
อืม
แต่ว่างวดนี้ก็พี่มั่นใจว่ามีศูนย์ไหมคะ
มี
มี
ก็มีฝันเห็นแม่ชีชีแปดคนนั่งล้อมวงเมื่อรอบก่อนที่ล้อมวง
อืม ครับ
ล้อมวงล้อมวง
เหมือนนิมิตและเหมือนนิมิตฝันเหมือนเดิมไหม แต่ว่าเปลี่ยนจากเก้าเป็นแปดอย่างนี้ไหมคะ
รอบก่อนเป็นพราหมณ์แต่แต่ก่อนเป็นผู้ชายเนาะทีนี้เป็นผู้หญิงหมดเลย
อืม
อืม
ครับ แล้วก่อนเป็นเป็นพราหมณ์เก้าเก้าตนเลยเนาะถ้าเราเรียกเก้าตนเดินล้อมวง
ครับ
ตอนเนี้ย
อันนี้นั่ง
นี่นั่งล้อมวงกินหมากพลูแล้วก็ยิ้มอย่างมีความสุขอะ่ะเงินมาร่วมไปพลเรา
ถ้าพูดอย่างนี้ชอบแปดศูนย์แล้วล่ะ เนาะเพราะว่านี่มีฝันเป็นวงกลมเหมือนเดิม
อืม
เป็นวงกลมในความฝันนี้ยังย้ำวงกลม หลังหวยออกแล้วนะ
ครับ
มันเป็นความฝัน
ถ้าเป็นตัวเลขพ่อคิดว่าจะเป็นเลขไหนครับ ถ้าแปลเป็นตัวเลข
เก้าแปดศูนย์
เก้าแปดศูนย์
ครับ
งวดวันที่หนึ่ง
ความเชื่ออาจจะถูกลอตอาจจะถูกลอตเตอรี่เหมือนงวดที่แล้วที่หนึ่งสามเจ็ดก็ได้
มิถุนา มิถุนายนนะครับ อืม
ที่ที่ถามถามตรงนี้แหละ
อืม
ครับ
แต่ถามตรงนี้เลขเลขก็ออกตรง
ครับผม
ตรงเลย
อืม
ถามถามตรงนี้
เก้าแปดศูนย์ยังยังมีศูนย์อยู่เหมือนเดิม
อะไรนะ ย้ำมา อะไรนะ ย้ำอีกครั้งหนึงครับว่า
เก้าแปดศูนย์
เก้าแปดศูนย์อืม
ครับ ถามตรงนี้แล้วเลขออกตรงตรงๆงวด
อืม
คือ
งวดที่แล้ว
คนแก่ก็เก้า
แม่คนแก่ถึงเก้า
ครับผม
แปดคนก็เลขแปด
แปด
เก้าแปด
นั่งเป็นวงกลมก็เป็นเลขศูนย์
ศูนย์
ศูนย์
เก้าแปดศูนย์
คนมีฝันและพาตีเลข
อือฮึ
อืม
ถ้าวงกลมแปดศูนย์
ถ้าถ้าตัดเล่นสองตัวก็ยังมีเก้าศูนย์แปดศูนย์อีกเก้าแปด
อืม ครับผม
กับเก้าแปดก็ชอบ
ไม่ไปไหนเลยกลับมา
แปดศูนย์ก็ชอบเก้าแปดก็ชอบ
อืม
เนาะ
เลขยังอยู่หลักศูนย์ศูนย์อยู่เลย
ยัง
หลักเก้า
จากศูนย์
ค่ะ
แปดเก้าอยู่เหมือนเดิม
เก้าปีนี้เป็นปีมงคลหรือเปล่ามันเก้ามาแทบจะทุกงวดเนาะเก้ากับเก้ากับหกเนี่ย
ปีงูมั้ง
ปีงูมามาตลอด
ปีนี้ปีงูเหรอคะ
ปีงูปีมะโรง
ปีมะโรง
ปีมะโรง เป็นปีเกิดผมเลย
อ๋อ
อืม
มะโรง เป็นปีชอบ แต่เชื่อสัมผัสได้คือหนึ่งเวลาเราจะสร้างแดดก็จะร่มอยู่อย่างเงี้ย
อืม
ทางที่เมื่อวานแดดโอ้แดดเปรี้ยงเปรี้ยงครับเราสร้างปุ๊บก็จะแดดก็จะร่มให้เราเราได้เห็นบรรยากาศที่แบบไม่ร้อนมากหลายหลายครั้งหลายครา จากความเชื่อทำให้เราศรัทธา
ครับ
ว่าเอ๊ะมันเป็นเป็นไปได้แต่จะคิดว่าวันนี้แดดจะร่ม
อืม
เบาสั่งเมื่อวานร้อนนะเมื่อวานร้อนมากเลย
ครับผม
ฝนตก
เมื่อวานร้อนมากเมื่อวาน
โอ้ร้อน
เมื่อเช้าฝนตก
อืมเมื่อเช้าฝนจะตกพรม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 นิดหนึ่ง
ครับ
พอสายมาก็จะไม่ตกแล้ว
เป็นยังไงคะร้อยซับเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นไง
สำหรับคลิปนี้
คลิปนี้ก็
แล้ว ฝากไว้เป็นแนวทางนะพ่อเนาะ
เออฝากเป็นแนวทาง
เป็น
ฝาก FC เป็นแนวทางเป็น
เฉยๆเป็นไม่มีใครรู้เลขออกตัวไหนเนาะ
งวดวันที่หนึ่ง
แค่เลือก
ค่ะ
นะครับ ผมมิถุนายน 2567 นะครับผม
ครับ
ตามที่ช่างจรวดท่านฝันก็
กับความฝันของพ่อช่างจรวดเนาะ
กับความฝัน
แปลออกมาก็
ความฝันเป็นแนวทางอาจจะเป็นเลขท้าย
อืม
เก้าแปดศูนย์เนาะ
ลอตเตอรี่ก็ได้
ครับผมครับไปเสี่ยงดวงดูเนาะ
ไปเสี่ยงดูใครจับ
รัฐบาลไทย
ลอตเตอรี่ไว้ช่วงนี้ก็จับได้เลย
นะครับผม อ่า
ลอตเตอรี่เท่านั้นเนาะ
ครับ
เก้าแปดศูนย์แหละงวดนี้
ค่ะ
เก้าแปดศูนย์
อืม
ไม่เปลี่ยนเลขจนโค้งสุดท้ายเลย
เป็นแนวทางรัฐบาลไทยเนาะ
เก้าแปดศูนย์นะครับผมเก้าแปดศูนย์นะครับ
แต่ถ้ามีฝันเพิ่มเติมก็จะกลับมา
เออถ้ามีความเพิ่มเติมก็จะเอาอีกอันนี้อาจจะ
ถ่ายใหม่
ค่อยๆแจ้งครั้งหนึ่งเนาะ
เป็นเลขท้ายสามตัวลอตเตอรี่ถ้ามีฝันเพิ่มเติมอาจจะเป็นเลขท้ายสองตัวล่างก็ได้
อืมครับผม ครับผมอ่ะชัดเจน
อ่ะ
ครับผม
นะครับผม FC
นะคะ
ครับสวัสดีครับ
นะครับทุกท่านครับผมเก้าแปดศูนย์ครับ
ขอบคุณนะคะช่างที่
ครับ
ขอบคุณครับ
ถามตรงนี้แล้วเลข
บอกความฝัน
พ่อช่างจรวด
ชอบออก
งวดวันที่หนึ่งเนาะ
ครับหนึ่ง
มิ
หนึ่ง
มิถุนายน
ถุนา
มิถุนายนนะครับผมอย่า
ค่ะความฝัน
วันนั้น
ลืมอย่าพลาด
ก็
วันนั้นก็ถามตรงนี้
นะครับผม อืม ตรงนี้ตรงที่เฮง
ยังนิมิตฝัน
ตรงเอง เออถ้ามายืนบริเวณนี้เลขชอบออก
เหมือนฝัน งวดที่แล้วเนาะค่ะยังชอบศูนย์ชอบ
ครับ
ก็คือเลขความฝันของของ
แปดศูนย์
ครับ
อ่ะนะคะ ขอบคุณช่างที่
ครับผม
เอ่อเล่าความฝันให้กับ FC คนมีฝันนะคะ ขอบคุณช่างมาก
ครับ
ๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ